สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับ วันนี้พ่อพราหมณ์นะขอรับในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะฮะเนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าที่จะถึงนี้ ตรงกับวันที่สิบห้าและสิบหกเดือนตุลาคมปีพศสองห้าหกห้านะฮะในวันที่กำหนดทอดก็วันที่สิบหก เดือนตุลาคมสองห้าหกห้าเวลา สิบสามนาฬิกานะฮะพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงนะฮะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเป็นที่สุดนะฮะวันนี้ก็เป็นพระเครื่องของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับผมได้แกะกล่องแล้วนะฮะแต่ว่าขอเอามาให้ดูคลิปละองค์นะ <laughs> คลิปละรุ่นนะจะได้สั้นๆนะครับ นี่นะฮะ ก็ มีคราวคลิปที่แล้วก็ให้ดูพระหางหมากนะฮะคลิปนี้ก็ให้ดูพระ คำข้าวฮะนี่นะฮะ พระคำข้าวรุ่นสองปิดทองนะครับผม นี่นะฮะพระคำข้าวรุ่นสองปิดทองเนี่ยเป็นพระเดิมๆที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้สร้างไว้ตอนที่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ นะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสามสามนะฮะแล้วก็วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสามสี่นะฮะพุทธาภิเษกสองรอบนะฮะรุ่นนี้ได้กำไรมากๆนะฮะเป็นพระมหาลาภนะฮะด้านหน้าก็จะเป็น รูปนะฮะสมเด็จพระพุทธชินราชในพระมหาวิหารแก้วร้อยเมตรนะฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะเต็มองค์นะฮะนั่งเหนือบัลลังก์บัวพัดยศนะฮะนี่นะครับ ก็งดงามประณีตวิจิตรบรรจงนะฮะเดิมๆนะฮะเดิมๆมาจากวัดนะฮะ ดังนั้น ถามว่าพระคำข้าวเนี่ยดีเลิศประเสริฐด้านใดจริงๆแล้วดีเลิศประเสริฐในทุกๆด้านฮะโดยเฉพาะในเรื่องของมหาลาภ มหาลาภเด่นๆก็คือมหาลาภในเรื่องของการทำมาหากินนี่แหละไม่ว่าจะทำมาหากินอะไรนะฮะค้าคงค้าขายค้าคงค้าขายทำธุรกิจการงานอะไรอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะหลวงพ่อ คำข้าว เป็นพระมหาลาภนะจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมแก่ท่านผู้ที่ศรัทธาท่านผู้ที่ครอบครองให้ดำรงส่งชีวิตธุรกิจกิจการงานนี้เจริญรุ่งเรืองนะฮะร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขทุกๆอย่างทุกด้านทุกๆประการนะฮะพุทธาภิเษก ที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ดนะฮะโดยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านพุทธาภิเษกเองนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมสามสามและสิบเจ็ดพฤษภาคมสามสี่นะฮะโดยองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะทับ ประทับ เต็ม เหนือมหาวิหารแก้วร้อยเม็ดนะฮะ เพราะสมเด็จเพราะหลวงพ่อบอกว่า สมเด็จพ่อนะ ประทับจนสุดลูกหูลูกตานะมองไม่เห็นปลายนะว่าปลายขนาดไหนก็สมเด็จพ่ออธิษฐานจิตให้นะฮะตอนวันอธิษฐานจิตนี่สมเด็จพ่อปฐมเป็นพระประธานฮะสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบันคุมที่หลวงพ่อนะฮะสมเด็จพ่อพระพุทธกัสสปคุมพิธีแล้วก็สมเด็จพ่อพระพุทธปังกรปิดท้ายให้นะฮะหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังบอกว่าท่านเห็น พระพุทธรัศมีขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ย คลุมมาอยู่ที่ วัตถุมงคลนะฮะก็คลุมอยู่ที่องค์พระ แล้วพระรัศมีหรือพระรังสีของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแผ่ซาบซ่านไป ตลอด ทะลุเนื้อองค์พระหมดนะฮะแล้วก็แผ่ซาบซ่านเกาะติดอยู่กับองค์พระทั้งหมดเลยนะฮะตลอดทั้งพิธี นะฮะแล้วก็เป็นสมเด็จพ่อท่านทำให้ตั้งนานนะฮะรุ่นรุ่นนี้พุทธาภิเษกให้ตั้งนานนะฮะนานถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ กว่าจะเสร็จนะท่านบรรจุให้อย่างเต็มกำลังนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกหลานเหลนโหลนที่มาข้างหลังท่านใดที่ยังไม่รู้จักพระคำข้าวนะฮะก็คือนี่แหละฮะพระคำข้าวรุ่นสองนะฮะพระคำข้าวรุ่นสองจะมีสองแบบฮะมีแบบปิดทองกับแบบไม่ปิดทอง นะฮะเดิมๆจากวัดนะครับ พระพราหมณ์ไม่ได้บวกเยอะครับบวกนิดเดียวนะฮะเอามา อ่าเป็นบุญนะฮะเป็นบุญเป็นกุศลทำบุญปิดทองพระอุโบสถร่วมกันนะฮะโดยครึ่งหนึ่งโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็จะ ไปเป็นบูรณะโบสถ์ทองคำกับทำบุญในพระพุทธศาสนาในทุกๆวันนั่นเองนะฮะดังนั้นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองนะฮะพระคำข้าวนะปิดทอง รุ่นสองนะฮะแบบไม่ปิดทองก็มีฮะถ้าใครชอบแบบไม่ปิดทองนี่นะฮะรุ่นสอง นะฮะราคาเบาๆครับ ตอนนี้ราคาเบาๆนะครับแต่ถ้าหมดจากวัดไปแล้วหรือว่า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สามไปแล้วนะฮะ ซึ่งคงอีกไม่นานด้วยนะครับราคาอาจจะสูงมากๆนะครับผมถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ M E A D ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม สวัสดีครับ